คลิปนี้ก็จะมาบอกนะครับ ไม่ว่าเราจะเล่นดีสักแค่ไหนเมื่อทีมมันจะแพ้มันก็แพ้อยู่ดีครับทุกคน
เซลฟิตมาฟาร์มครับ เจอกับทาร่าซะด้วยครับทุกคน
ไปดูเลยครับ
เกมนี้ก็เสียเปรียบดีครับ นอกจากเราจะล่อ ใช่ไหมเอาดิเอาดิ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาวะ ได้สักตัวเปล่า ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่งอยู่ อย่างโง่หน่อยเลยทาร่า อันนะจะเพิ่มเลือดจะเพิ่มเลือดจะเพิ่มเลือดไหม จะเพิ่มเลือดไหม อันนั้นนั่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 น ไอ้ทาร่ามันรู้ ชุบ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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มันเพิ่มเลือดช้ามันก็ตุยดีน้อง มันเพิ่มเลือดช้าทุกคน เพื่อนผมจะตายเพื่อนผมจะตาย เพื่อนผมจะตาย เพื่อนผมจะตายว่า ทำเพื่อ เฮ้ย อะไรอะไรอะไร เฮ้ยชุบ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  ชุบชุบชุบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิ เออเอามันเอามัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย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  มาดิเซลฟิตเอาว่ะเซลฟิตเอาว่ะ เชลฟิตเอาว่ะเชลฟิตเอาว่ะ เชลฟิตเอาว่ะมาดิ เฮ้ยสวยแล้ว เฮ้ยทาร่ามันเกิดว่ะ มันเกิดเหรอมันเกิดเหรอ มันเกิดก็มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายละ ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้ว มาดิก็มาดิให้ช่วยหน่อยพวกช่วยหน่อยสวย ช่วยหน่อยพวกช่วยหน่อยสวย เดี๋ยวมันมาก่อน เดี๋ยวมันมาก่อนเดี๋ยวมาก่อนมันมาก่อนมาดิ เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียดายว่ะ เอามาหน่อยเอามาหน่อยตายป่ะอีกทีเดียวสวยตายตาย เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เกมนี้เอาว่ะ อือหือจบเกม ได้ตัวหนึ่งว่ะ ชักจะขิวหมอนี่วะชักจะขิวหมอนี่วะ ชักจะ
แล้วก็มาถึงเวลาสุดท้ายของทีมครับทุกคน
แพ้แล้วนะ
เรียบร้อยครับผม